เหนื่อยกันยัง มาได้มีใครขับรถมาบ้างครับ
ทุกคนจอดอยู่ตรงนี้ก่อนนะฮะ
เดินมา เฮ้ยทำขนตาใหม่ปะเนี่ยวันเนี้ย ทำไมเนี่ย เดินมาแล้วมีใคร ไม่ได้ขับรถมาบ้าง มายังไง ใครบินมา ไหนบินมาให้ดูหน่อยสิ ลอยมา ขอกลับด้วย เสียใจด้วยผมไม่ได้ขับรถมาเหมือนกัน ฮะ ขับรถมาเปล่า
ไม่ได้ขับรถมา
ไม่มีใครขับรถมาเลย
ไม่ได้ขับรถมา
เห็นไหม ฮะ
ฮะ
กลับยังไงอ่ะ
บินกลับ ฮะ ไม่ได้พูดนะว่าตัวเองเป็นนางฟ้า พี่ไม่เคยพูดนะ
หมายถึงเป็นเห็ดนางฟ้าอย่างเงี้ยเหรอ5 นาทีพี่จะไล่ผมเพราะมันรบกวนคนอื่นเขาใช่ไหม อ๋อ
300 299
เฮ้ย
นับถอยหลังนะ
ไม่ให้ไป คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมเรามีเก้าอี้นั่งอยู่คนเดียวเลยอ่ะ
เป็นคนเตรียมตัว
อ๋อเตรียมตัวมา แล้วรู้ด้วยนะว่าต้องนั่งหน้าเสานะจะได้ไม่บังใครนะ
บังไม่ไหว
ยอด อะไรนะฮะ
เขาขอไปได้ในใจได้ไหม
ขอไปนั่งในใจเหรอได้สินี่เข้ามาเลยนี่ เข้ามาเลย อะไรนะ เต็มแล้วทำไมอ่ะ อ๋อ
มีอยู่มีพีพีอยู่เหรออยู่ในใจอะนะ มันจะมีสักเท่าไหร่กันเชียว
ขออนุญาตให้เขา เชื่อตามที่เขารู้สึกแล้วกันผมไม่ขออนุญาตไม่ชี้แจงลงรายละเอียดนะ อะไรนะ อย่ายอมแล้วเราจะสู้กันทำไมเราจะสู้กันทำไมเรา อะไรนะ แหมทีอย่างนี้เสียงดังนี่เขินอย่างนี้แหม
ว่าไงนะ
นี่ปกติไม่ยอมคนไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกี้พอที่อย่างนี้ โอ้โห ไม่เก็บทรงเลย ได้ที่อย่างนี้นะปกติไม่ยอมคนไม่ใช่เหรอ
อ่ะไหนไหนไหนใครมีคำถาม
อ่ะพี่ก่อนเลย ว่ายังไงครับพี่ น้องพีจะมีแฟนมีตเมื่อไหร่น้องพีตอบ
น้องพีจะอะไรนะ
มีแฟนมีตเมื่อไหร่
แฟนมีตเมื่อไหร่ ก็ใกล้ๆแล้วนะ ก็ใกล้ๆแล้วนะ
อืม
ก็จ่ายตังค่าฮอไปแล้วว่า
เออ MGM Grand ฮะ ใหญ่กว่านั้นอีกเหรอ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ของานใหญ่ๆ
งานใหญ่ไหมงานใหญ่ไหม ราชมัง
ราชมัง
โอ้
ปิดห้างนี้ดีกว่า
เฮ้ย เอาแล้วเขาจะดูกันยังไงครับ จะดูกันยังไงอะ
รอติดตามนะครับรอติดตาม
อะไรนะ รู้จักวิยัง
รู้ยังวิ
มันอยู่ในละครใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เก่งไหม อ่ะกลับมาเรื่องฮอใหญ่ไหมฮอใหญ่ไหม Impact ไหม เดี๋ยวต้องแบ่งประเภทคำถามก่อนคำถามประเภทนี้เป็นคำถามประเภทสะใจไม่ได้เป็นคำถามประเภทแบบอยากรู้
อ่ะ น้องไม่พี่จะแต่งงานเมื่อไหร่
อะไร แต่งเมื่อไหร่ อะไรนะ
มันเป็นเรื่องของอนาคต
เนอะน้องโฟโต้เนอะน้องเข้าใจใช่ไหม อะไรนะ ฮะ แหวน มีแต่ลิงป๊อปได้ไหม ฮะ โอ้ยอย่าเลยตอนนี้ไม่กินแล้ว ตอนนี้กินแพนเต้แทนดีกว่า
อะไรนะครับ เป็นโสดไม่ใช่หรอพี่โสดอยู่แล้ว พี่โสดเสมอ
ปวดฉี่เลยนะแหกวงออกมาแล้ว ปวดฉี่แล้ว อะไรนะ ผมทำแต่งานอย่างเดียววันๆชีวิตคือการทำงาน
ถ่ายรูปกันหน่อยไหม
ได้
ไม่ถ่าย
ก่อนถ่ายมีใครถ่ายไหมอีกคนหนึ่งสุดท้าย
ไปเลยเลยครับ
คนนี้คนเป้แดงเมื่อกี้เขาเขินแรงต้องให้เขาถาม
นี่เหรอ
คนนู้นคนนู้นคนนู้น
อ๋อพี่คนนู้นครับ
จ๋า
10สงสารนะแกล้ง
โอ้ อ้าวอยู่ดีเปลี่ยนมูดมาเป็นเศร้า
อย่าบิว ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกัน
ไม่ต้องบอกนะว่ารักหรือเปล่า
เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวให้กล่าวสั้นๆกันสักนิดหนึ่ง
อ่ะถ่ายรูปกันหน่อยสักหนึ่งรูป
คนนี้ชื่อพี่เพิงนะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
น้องพลอยมาตรงกลาง
ข้างด้วยได้ไหม ข้างขอฝั่งขวาก่อนได้ไหมขวานี้นะขวานี้ขวานี้ขวานี้นะขอฝั่งนี้นะขอฝั่งนี้ก่อนนะ
วายเต็มที่ลูก วายเต็มที่เลยนะ
โอเคโอเค
ไปด้านนู้นไปด้านนู้นจะได้อีกมุมหนึ่ง
เห็นข้างบนด้วยนะ
เห็นข้างบนด้วยนะครับ
ข้างบนนะอย่าลืมนะ
อีกหนึ่งฝั่ง
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้เห็นข้างบนด้วยนะ อะไรนะ ลอยมาเหรอ หล่อมาก อะไรเนี่ยมองไปไหนนะ
ขอบคุณครับ
หนึ่งสอง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
รวมพลแบบมานั่งคุยกันนะนั่งแบบ interact กันถามสารทุกข์สุขดิบเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันแบบนี้นะก็ดีใจมากดีใจมากจริงๆเนาะแล้วก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ในนี้เรารู้สึกว่า เราก็ยังได้รับ พลังงานดีๆได้รับการสนับสนุนที่ดีมาตลอดอะไรเงี้ยตลอดการเดินทางของเราทั้งรวมถึงพีพีด้วยรวมถึงใน part ของตัวผมเองที่ไปทำคนเดียวด้วยตัวของพี่ที่ไปทำคนเดียวด้วยอะไรเงี้ยรวมถึงหมายถึงว่าทุกครั้งที่เรากลับมาทำงานด้วยกันที่เรากลับมาเจอกันอะไรเงี้ยเราก็ยังรู้สึกว่าเราอบอุ่นแล้วก็มีความสุขเสมอทุกครั้งอย่างเช่นวันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากอะไรเงี้ยบางคนเนี้ยก็เห็นกันมาตั้งแต่แบบ
ครับ
3-4 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะบางคนนี่ถึงไม่ได้รวมพลแต่ก็ตามไปเจอกันตามงานต่างๆนี่ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆนะครับผมแล้วก็ ฝาก นี่ไง fan meet พีพีอ่ะ
ฝากอะไร
บ้าๆไม่มีอะไร ก็ ขอบคุณมากๆทุกคนจริงๆเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็บ่อยๆแล้วก็
ครับ
เร็วๆนี้อีกนะครับผมยังไงก็
ครับ
ใครที่อยู่แถวนี้ก็ขอให้กลับบ้านดีๆนะครับใครที่ไม่ได้อยู่แถวนี้ก็กลับบ้านดีๆเช่นกันนะครับ
หา
โอ้ขอบคุณครับ
อ๋อ ดีใจนะครับดีใจที่ได้มาเจอทุกคนตรงนี้เลยแล้วก็3 ปีแล้วแบบที่บิวกิ้นบอกนะครับผมดีใจมากๆทุกๆโอกาสที่เราได้มาส่วนหนึ่งมาจากทุกๆคนตรงนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณจริงๆที่ทำให้พวกเรา มาไกลกว่าที่พวกเราฝันไว้มากนะครับผมขอบคุณที่คอย support เราทั้งคู่มาตลอดนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับไม่รู้จะขอบคุณยังไงทั้งหมดนะครับผมแต่ว่าดีใจเหมือนกันที่ได้เกิดมาเจอทุกคนเหมือนกันครับ
ก็ เนาะหมายถึงว่าตลอดที่ผ่านมามันก็มีอะไร เปลี่ยนแปลงเข้ามาออกไปในชีวิตเรามากอะไรเงี้ยมีหลายๆอย่างที่ทำให้เราต้องเลือกทางเดินต้องอะไรต่างๆเกี่ยวกับเราทั้งสองคนอะไรเงี้ยจนมาถึงที่เราเป็นเราในวันนี้เนาะแล้วก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณมากแล้วก็ หมายถึงว่าถึงเราจะไม่ค่อยได้พูดนะแต่หมายถึงว่าผมรู้สึกว่า เราทั้งสองคนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราผูกพันกับแฟนคลับทุกๆคนมากแล้วก็ทุกๆการสนับสนุนทุกๆทุกอย่างทุกๆพลังงานที่ส่งมาอะไรเงี้ยไม่ว่าจะผ่านอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราได้รับมันแล้วมัน อย่างที่ผมพูดเสมออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกๆคนเป็นเหมือน พลังงานที่ขับเคลื่อนให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรดีๆอยากจะพัฒนาตัวเองอะไรต่อนะก็ ดีใจมากแล้วขอบคุณที่ในวันนี้ที่เราเดินทางมาตรงนี้ทุกคนก็ยังอยู่ข้างๆเราอยู่ด้วยกันกับเราตรงนี้แล้วก็ เราก็จะไม่หยุดเราก็จะไปต่อเราก็จะพัฒนาตัวเองสร้างผลงานที่ดีต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเราทั้งคู่นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็ จงต้องถึงเวลาต้องไปจริงๆแล้วเนาะแล้วก็กลับบ้านดีๆนะครับดูแลตัวเองให้ดีช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะก็อย่าป่วยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครป่วยเนี่ยก็ ลองหาตัวช่วยดีๆ ภูมิคุ้มกันก็สำคัญ ล้อเล่น ล้อเล่นไม่เล่นละโอเค
เจอกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ